หลายคนมองว่าการสวดมนต์เป็นการทำตามพิธี หรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่จริงๆ แล้วการสวดมนต์คือการทำบุญด้วยการภาวนา ซึ่งมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สวดมนต์แล้วได้อะไร คำตอบคือ ได้พลังแห่งสติและความสงบของจิตใจ การสวดมนต์เป็นมากกว่าแค่การท่องจำ เพราะมันคือการสร้างกรรมดีทางวาจา และเป็นการฝึกสมาธิไปพร้อมกัน จิตสงบ สมถะ เมื่อคุณออกเสียงสวดมนต์อย่างตั้งใจ จิตใจจะถูกบังคับให้จดจ่ออยู่กับคำพูดนั้นๆ ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านลดลง เหมือนการหยุดพักสมองจากการคิดเรื่องวุ่นวาย เกิดปัญญา วิปัสสนา บทสวดมนต์ส่วนใหญ่เป็นบทที่กล่าวถึงหลักธรรมและคุณงามความดี เมื่อคุณสวดไปเรื่อยๆ บทเหล่านั้นจะซึมซับเข้าสู่จิตใต้สำนึก กลายเป็นปัญญาที่นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีเกราะป้องกันใจ การสวดมนต์คือการเชื่อมโยงจิตใจกับความดีงามสูงสุด ทำให้จิตเกิดความปีติ เกิดพลังงานบวกที่บริสุทธิ์ เป็นเกราะป้องกันจากพลังงานลบ และความคิดที่เป็นอกุศล จำไว้ว่า อานิสงส์ที่แท้จริงของการสวดมนต์ไม่ใช่การรวยขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่คือการทำให้ใจคุณสงบและเป็นสุขในทุกวันนี้ ถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับธรรมะที่ช่วยให้ใจสงบและมีพลัง อย่าลืมติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้เลยนะครับ